สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้แนทก็ไปสมัครงานนะคะ วันนี้ก็มีเรียกสัมภาษณ์นะ ก็ได้ยินไหม <laughs> ใกล้หน่อย ก็เลยจะมา แชร์วิธีการแต่งตัวของแนทนะ เวลาไปสัมภาษณ์งานทำยังไง ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เสื้อเชิ้ตสีขาวเนาะ แล้วก็แนทอยู่ฮอกไกโดข้างในแนทก็จะใส่เยอะนิดนึง นะ ใส่หลายชั้นหน่อย มันหนาวอะเนาะ แล้วคราวนี้ก็เป็นกระโปรงสีดำจริงๆที่ไทยเราก็มีนะ เวลาใครคิดว่าจะมาทำงานที่ญี่ปุ่นก็พกมาด้วยละกันมันถูก ที่ญี่ปุ่น อันนี้นะซื้อที่อาโอยาม่า อาโอยาม่าคือมันเป็นที่ขายสูทโดยเฉพาะเลยนะคะ คราวนี้เวลาไปสมัครงานอ่ะ เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเราไปสัมภาษณ์งานอ่ะเนาะ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถุงน่องจะเป็นสีดำนะ ไม่เป็นสีเนื้อ ถ้าเป็นหน้าร้อนสีเนื้อโอเค แต่ถ้าหน้าหนาวอย่าใส่สีเนื้อ มันจะ สีเนื้อก็โอเคแหละ แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่ชินเนาะ เขาไม่ใส่สีเนื้อกันน่ะ ก็เพื่อปิดบังความอ้วนของเรานะ <laughs> เราก็จะใส่สูท <laughs> จริงๆแล้วถ้ามัน เวลาทำงานน่ะ ญี่ปุ่นเขาก็จะใส่แบบประมาณนี้ค่ะ เราก็ใส่สูทนะคะ สูทของแนทนี่ก็จะเป็นสำหรับหน้าหนาวนะ คือข้างในก็จะแบบไอ้นี่นิดนึง อุ่น เพราะว่า มันหนาว <laughs> แต่พอถึงข้างใน ตัวอาคารแล้วปกติที่ฮอกไกโดจะมีฮีเตอร์ เราก็ปลดออกได้ใช่ไหม นิดนึง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้า มาอยู่ฮอกไกโดก็ควรจะใส่เสื้อผ้าหลายๆชิ้นจะดีกว่า อย่าใส่ชิ้นเดียวเพราะมันจะถอดไม่ได้ <laughs> โอเค ชุดเวลาไปทำงานแล้วก็แต่งตัวแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วน เรื่องน้ำหอมเนี่ยไม่แนะนำควรจะแบบว่าแค่เอาเป็นแบบกลิ่นโคโลนอ่อนๆดีกว่า อย่าไปใส่น้ำหอมนะ ถ้าใส่น้ำหอมเขาอาจจะแบบเฮ้ยคนนี้ อาจจะแบบไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยก็รวบมัดธรรมดานะคะ เอาให้เรียบร้อย เก็บไหลผมอะไรอย่างเงี้ยธรรมดานะคะ แล้วก็หน้านะคะ ดูหน้า ดูหน้า หน้านะ เน็ตก็จะเน้นแบบว่า ดูมีสุขภาพนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ โอเค นะคะ ก็คือ เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนตุ้มหูจริงๆจะใส่ได้ ตุ้มหูกับสร้อย accessory นาฬิกาอะไรพวกนี้จริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ก็ใส่ได้ แต่ว่า ก็ดูอย่าให้มันแบบวิ่งวิ่งว่างว่างมากเกินไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะคะ อันนี้ก็เป็น basic ในการเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ของแนท แล้วก็ต่อไปนะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า ต่อไปนะคะ หลังจากเราแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสิ่งแนทจะบอกว่าเอกสารที่ควรจะถือไปด้วยนะคะ ก็มีอยู่ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเขาขอพาสปอร์ตก็เอาพาสปอร์ตถือไปด้วยนะ แต่ถ้าเขาไม่ขอก็ไม่เป็นไร เราก็จะมี在留カードอยู่แล้วนะคะ 在留カードเนี่ยก็เคยให้เพื่อนดูไปแล้วนะคะ ก็ดูรูปอันนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าไม่อยากโชว์ของจริงบางทีเดี๋ยวมีใครเอาไปทำอะไรไม่ดีเนาะ โอเคค่ะ 在留カードเอาไปด้วยนะคะพาสปอร์ตหรือว่า在留カード印鑑印鑑จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วนะ แต่ว่า ถ้าเขาขอก็เอาไปด้วย แต่จริงๆไม่เอาไปก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ จริงๆถ้าเป็นคนต่างชาติก็ใช้ไซเอาก็ได้นะคะ ใช้เซ็นลายเซ็นเอาก็ได้ค่ะ คราวนี้履歴書จะต้องมีแบบว่า履歴書อันนี้นะมี2ชุดนะ เพราะอะไร <laughs> เพราะว่าสมัคร2ที่ค่ะ จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ก็อย่างที่บอกคืออายุเราเยอะแล้ว เราก็แบบว่าคาดหวังว่าจะได้งานที่ดีหน่อยอะไรเงี้ยนะ แต่พอดีว่า2งานเนี้ยเราก็ลองอะพูดตรงๆก็คือก็ลองดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ แนทก็ไม่เคยทำเนาะงาน call center แล้วก็งานขายของ ขายเครื่องสำอาง ก็ไม่รู้ตัวเองจะขายได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็ไปลองสัมภาษณ์ดูไปฝึกอะค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาสัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างนะคะ แล้วก็ ค่ะ ก็ไอใบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะ คือแนทลงใน แฟนเพจ ของแนทไว้นะคะ Japan Rakuraku เมื่อก่อนเป็น Career Woman มันจะอ่านยากไปนะสำหรับคนไทยนะก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Japan Rakuraku เพื่อนๆเข้าไปดูได้วิธีการเขียนเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ยากเหมือนรีซูเม่ของภาษาอังกฤษนะคะ ง่ายๆ เขียนคร่าวๆเฉยๆ แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์กันอีกที คือ2บริษัทเนี้ยนะสัมภาษณ์ก่อนแล้วรอบหนึ่งก็คือทางโทรศัพท์ คือเขาก็แค่ถามแหละว่า ก็คงรู้สำเนียงภาษาญี่ปุ่นเรานะว่าสื่อสารได้หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะว่าเขาจะโทรมาหรือไม่โทรมา แต่ว่า อย่างน้อยเขาโทรมาเราก็รู้สึกนิดนึงว่า ความน่าจะเป็นที่เขาจะรับก็มีระดับหนึ่ง แต่คราวนี้เราไปสัมภาษณ์อีกรอบวันนี้ที่จะไปนะคะ ก็คือไปสัมภาษณ์กับฝ่ายบุคคลของบริษัท นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ
宮崎雄一郎氏は、2つの裏金を発見したなど、2つの銀行に提出し、融資金合わせておよそ6横じらせで経営判断から
อุตส่าห์แต่งตัวมา
を招い
โดนหิมะ
経理担当者に嘘の決算書を作らせるなど、
จัดระเบียบใหม่นะคะ สัมภาษณ์นั้นก็มาเช็ค ความเรียบร้อยของร่างกาย นะคะ ว่า ยังเรียบร้อยอยู่ไหมผมเผ้าเมื่อกี้พอดีเจอพายุหิมะ เลยทำให้หัวกระเจิงมาเลย เดี๋ยวต้องจัดการใหม่ โอเค แล้วที่สำคัญที่จะบอกว่าเวลาไปสัมภาษณ์งานนะ เวลาไปสัมภาษณ์งานอย่าไปสาย นะ อย่างน้อยก็ไปก่อนสัก15นาทีแล้วกัน เผื่อเขามีเอกสารให้อะไรให้เราเขียนเพื่อนๆก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวแนทไปสัมภาษณ์งานแล้วน่ามีอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะก็ กลับมาแล้วนะคะ ก็ไปสัมภาษณ์งานมา ก็อย่างที่บอกนะนัทก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ งานนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็คือไปเก็บ ประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานมา ก็คือไปฝึกนั่นแหละค่ะ ไปฝึกพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็อยาก คือมันก็จำไม่ได้แล้วเนาะว่าแบบเวลาสัมภาษณ์งานเขาถามว่าอะไร เพราะฉะนั้นก็เลยครั้งนี้ก็คือไปเพื่อไปเรียนรู้นะคะ ก็ตำแหน่งที่เน็ตไปสมัครก็คือ call center นะคะ แล้วก็ตำแหน่งขายเครื่องสำอาง ขอพูดถึงที่แรกก่อน ที่แรกอะ มีการสอบเยอะแยะมากมายเลย ทั้งภาษาญี่ปุ่น การสอบเรื่องมารยาท แล้วก็ทักษะด้านเกี่ยวกับความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือมันเป็น call center นะ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบ คือเราต้องคุยกับลูกค้า เพราะฉะนั้นภาษาในการใช้คุยกับลูกค้าก็จะต้องเป็นระดับสูงนิดนึง แล้วก็จะมีเลข แล้วก็มี IT ซึ่งเน็ตไม่ได้2อย่างหลังนี่แหละ จริงๆก็ไม่ได้เกือบทั้งหมด <laughs> ก็คือ ภาษาญี่ปุ่นก็ยาก แล้วก็เรื่องมารยาทในการทำงานที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ยกตัวอย่าง เช่นอะไร มีอยู่ข้อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆลองไปคิดดูนะ นัทก็ไม่รู้ว่าเขาจะเฉลยว่ายังไง ถ้าใครมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นลองไปถามคนญี่ปุ่นดู ถ้าเกิดสมมติว่าทำงานเสร็จแล้วจะกลับบ้านนะคะ ต้องเก็บเอกสารลงลิ้นชัก หรือจะเอาเอกสารกองไว้บนโต๊ะ เพื่อให้พรุ่งนี้มาทำต่อ หรือว่าจะเก็บในลิ้นชัก แล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาออกมา คือจากประสบการณ์นะ ที่ไปทำงานที่บริษัทหนึ่ง บริษัททัวร์ค่ะ ก็คือเห็นส่วนใหญ่เขาเก็บลงลิ้นชักอะนะ แนทก็เลยเดาว่าลงลิ้นชัก แต่คำตอบมันคืออะไร คือแนทก็ไม่รู้นะ ใครมาเฉลยให้หน่อยนะคะ ถ้าใครเรียนภาษาญี่ปุ่น คือคราวนี้ ก็สอบแล้วก็มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เขาก็จะแบบทดสอบแต่ทักษะภาษาญี่ปุ่นน่ะ ก็ตั้งใจว่าจะไปเป็น call center แบบพูดภาษาอังกฤษจีนหรือไทยอะนะคะ แต่ดันสัมภาษณ์แต่ภาษาญี่ปุ่น อ่ะก็สัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ แนะนำตัวล่ะ แล้วก็ ออกจากงานทำงานที่ไหนมาบ้าง เรียนอะไรมาบ้าง มีทักษะอะไรบ้าง แล้วก็ออกจากงานแต่ละที่เพราะอะไร มีเหตุผลอะไร ก็คือประมาณนี้ในการสัมภาษณ์อะนะคะ แล้วก็เขาก็จะอธิบายเนื้องานว่างานของเขาที่รับสมัครเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังหาคนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ point ที่พีคสำหรับเน็ต ที่นี่ก็คือเขาพูดกับเน็ตว่า เขาอยากได้คนที่ได้โทอีก800ขึ้นไป ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือแล้วเขาก็พูดกับเน็ตเหมือนไซโคเน็ตว่า ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นได้800อะนะ ซึ่ง แนทไม่เชื่อ เน็ตไม่เชื่อว่ามันจะมีคนที่ได้800และทำงาน call center ให้ตายก็ไม่เชื่อ <laughs> เพราะฉะนั้นแนทก็เลยคิดว่าตรรกะของบริษัทนี้กับแนทก็คือ จบดีกว่าค่ะไม่โอเค ถ้าพูดเรื่องภาษาญี่ปุ่นของเราเรายังโอเคเนาะแต่มาว่าเรื่องภาษาอังกฤษก็คือแนทก็ยื่นโทอีกไปก็คือ650อะนะคะก็คือแนทก็ไม่ได้ตั้งใจสอบหรอกเอาจริงๆอะนะตอนนั้นก็ไปสอบแบบ สอบเล่นๆเฉยๆอะอยากรู้มันเป็นยังไงก็ไม่เคยสอบสักครั้งอะนะคะ แต่เอาจริงๆถ้าแนทอ่านหนังสือแนทคิดว่าก็คงสอบได้แหละ ยังไงแนทก็คิดว่าคนไทยภาษาอังกฤษเก่งกว่าคนญี่ปุ่นแน่นอนนะ ไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะแต่คิดว่าคนไทยเรียนภาษาอังกฤษเยอะกว่าคนญี่ปุ่น และถ้าคนญี่ปุ่นได้800นะ ไม่ทำ call center เด็ดขาด ชัวร์ นี่ confirm ฟันธง <laughs> แล้วก็อีกที่นึงเป็นเหมือนงานแบบบริษัทจัดหางานอะ แนทก็บริษัทจัดหางานที่ญี่ปุ่นอะเราเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าฮาเคนไคชะ นะคะ เดี๋ยวแนทอ่ะก็คืออักษรตัวนี้นะเพื่อนๆถ้าใครหางานในอินเทอร์เน็ต อันนี้ ก็ให้ดูด้วยว่ามันเป็นบริษัทโดยตรงหรือว่าเป็นบริษัทจัดหางานบางทีเขาจะวงเล็บไว้ว่าเป็น ฮักเคนก็คือเขียนแต่ตัวอักษรเนี้ย ซึ่งพอดีตอนที่แนทเข้าไปสมัครอะค่ะเขาไม่ได้เขียน แต่มันลิงก์เข้าไปเป็น แนทอะสมัครขายเครื่องสำอาง Dior ค่ะ รายได้นะคะชั่วโมงละ 1,300 ถึง 1,500 เยน นะคะแล้วแต่ความสามารถแล้วก็เขาเขียนว่ารับสมัครคนจีนหรือภาษาอื่นๆที่พูดได้แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นระดับธรรมดาคือไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาญี่ปุ่นแบบ business level อะไรอย่างนั้นนะคะ คราวนี้แนทก็เลยยื่นไปแล้วเขาก็โทรมาเลย แล้วก็คือคุยกันนัดสัมภาษณ์เรียบร้อยแนทก็ไปสัมภาษณ์วันนี้มานะคะ แล้วคือสรุปพอแนทไปที่สัมภาษณ์แนทโชคดีที่เอารีเลกิโชไปด้วย คือเขามีฟอร์มของเขาให้แนทกรอกซึ่งแนทก็กรอกแล้วก็ดูตามของตัวเอง <laughs> เพราะถ้าให้แนทดูคิดเดี๋ยวนั้นแนทก็จะงงอะค่ะเพราะว่ามันมีหลายอันที่แบบเป็นภาษาต่างประเทศเป็นคาตาคานะที่จะต้องเขียนแนทก็กลัวเขียนผิดไงดีที่แนทเอาพกไปด้วยนะคะ และแนทก็ยื่นไปให้เขา2อันและเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สัมภาษณ์แนท ก็เหมือนเดิมก็คือว่าเราทำอะไรมาบ้างชื่อตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้สรุปแนทบอกว่าแนทไปสมัคร เป็น ภาษาไทยเขาเรียกอะไรแต่ว่าก็คือเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง Dior นะคะสรุปเขาพูดกับแนทว่าตอนนี้ยังไม่มีงานแนทก็งงอ่ะเพื่อนๆว่าเอ้าเราเรียกเรามาทำไมวะคราวนี้แนทก็เลยมาถามแฟนแฟนบอกว่าอ๋อบริษัทเนี้ยมันก็ไม่เชิงหลอกลวงนะแต่เหมือนแบบว่า เรียกคนมาลงทะเบียน และทำให้ตัวเองเหมือนแบบว่า เราอ่ะเป็นสินค้าของเขา แล้วก็ทำให้บริษัทเขาดูแบบว่ามีคนในมือเยอะอะนะ แล้วก็ไปหา product ไปหาลูกค้า ลูกค้าก็คือเป็นนายหน้าเป็นนายจ้างนะคะ แล้วก็เอาเราไปยื่นว่าเออเรามีคนนะว่าพูดจีนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง เน็ตก็ get ละ แต่ก็ไหนๆก็ไปแล้วแล้วก็เลยก็ถามว่าแล้วถ้าไม่มีงานนี้แล้วมีงานอะไร เขาก็ส่งอีเมลมาให้เน็ตเมื่อกี้นะคะ ก็คือมีงานขายของเป็น ขายของแบรนด์เนม ชั่วโมงละ 1,200 เยน ไม่มีค่าเดินทาง ซึ่งเน็ตก็ บอกเขาว่าเน็ตขอคิดก่อน เพราะเน็ตก็บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ได้รีบหางาน เน็ตก็หาไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ถ้าอย่างคนที่มาทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วคุณถือวีซ่าทำงานนะคะ คือเน็ตก็เป็นคนแบบเน็ตก็ถือวีซ่าทำงานมาก่อน ตอนนี้เน็ตเป็นวีซ่าแต่งงาน ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะว้าวุ่นวุ่นวายใจมาก เพราะว่าอะไร อย่างนี้ค่ะ วีซ่าทำงานมันมีกฎอยู่ที่ว่า ถ้าเราลาออกจากที่ทำงาน ภายใน 3 เดือนเราไม่ได้ทำงาน เราต้องกลับประเทศเรา ถ้าเราไม่ได้กลับเรายังอยู่ในที่นี่มันก็กลายเป็นว่าเราเป็นต่างด้าวอะค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะลาออกจากงานนะแนะนำว่าให้หางานให้ได้ก่อน สัมภาษณ์ให้ผ่านก่อน มีที่ใหม่ก่อน ค่อยลาออก ดีกว่า ซึ่งวี ซ่าการเปลี่ยนบริษัทอ่ะมันจะง่าย มันไม่เหมือนวีซ่าที่ทำมาแบบเอาเรามาจากไทยแล้วทำวีซ่าตั้งแต่แรกอันนั้นใช้เวลานาน แต่แค่มาเปลี่ยนบริษัทเฉยๆอ่ะง่าย โอเค ก็สำหรับวันนี้ที่ไปสัมภาษณ์มาก็เอาประสบการณ์มาแชร์นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ไม่ชอบก็ปิดไปเลย แล้วก็มีอะไรมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ใครอยากทราบเรื่องไหนก็มาบอกได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีอะไรที่แบบ ยังไม่ดีพอก็ขออภัยนะคะแล้วก็จะพยายามฝึกพูดให้มันรวบรัดกระทัดมากกว่านี้ค่ะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย <laughs> มาตาเน่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ